สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำไทยนะคะ เอ้ย แนวทางเอ่อเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของเราเนาะ โอ้ วันนี้ เอฟ ซี บอกปังมากๆเลย แอดอาดีใจด้วยนะคะ เลขวันวันพระแต่ว่าไม่ค่อยขึ้นสูงเท่าไหร่เนาะทุกคนเนาะใช่ไหมคะอ่าเบิ้ลก็มาห้ามก็มาทั้งวันอ่าดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยกับ เอฟ ซี นะคะ ที่หมานที่เฮงที่ปังเนาะก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่ามันเป็นแนวทางรวมๆนะคะ ก็จะมีสีลาวเช้า มีสายดาวนะคะ สายดาวนี่ใช้ได้ทุกดาวนะคะ แต่จะเน้นหน่อยเออจะแต่จะเน้นดาวโจนนะคะ ดาวโจนเนาะดาวหุ้นปกติอะค่ะ อ่าที่เหลือก็อยากเอาไปเล่นดาวไหนก็ซอยไปโหลดค่ะอ่ามีสายดาวสายลาวเช้านะคะ แล้วก็เล่นทั้งวันเล่นทั้งวันนี้จะเป็นตัวรวมนะคะ เป็นสูตรรวมเลยนะคะ เป็นสูตรรวมเป็นแนวทางรวมนะคะ เป็นสูตรรวมเป็นแนวทางรวมนะคะ ของงวดประจำวันที่เอ่อ ของทุกๆวันนะคะ ของทุกๆวันทุกคน เอามาดูกันเลยนะคะ แนวทางของเรานะคะ แนวทางงวดประจำวันที่เอ่อ เอามาดูคำเตือนก่อนนะคะ โอ้ยขออภัยค่ะกำลัง <laughs> กำลังดูแนวทางอยู่นะคะเออแนวทางไอ้นี่ค่ะ แนวทางรัฐบาลไทย คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจักรยานนะคะ ในการรับชมรับฟังเด้อผิดถูกตรงไหนก็เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะเอาท่านที่ยังไม่เป็นนะคะ ที่ยังไม่กล้าลงสนามนะคะ ศึกษาก่อนค่ะ ดูวิธีการแล้วก็ไปดูนะคะ ว่ามันเข้าไหมนะคะ ตัววิ่งตัวรูดตัวเจาะตัววินนะคะ มันมายังไงวินคืออะไรนะคะรูดสามตัวคุ้มไหมสี่ตัวคุ้มไหมถ้าเราไปตัวนี้นะคะ หรือถ้าจะไปเลขชุดนะคะ คุ้มไหมนะคะ เพราะว่าต้องเตรียมทบด้วยนะคะ ต้องเตรียมทบด้วยมันไม่ได้เข้าตลอดนะคะ แต่ถามว่าปังไหมปังนะคะ เอฟ ซี ก็บวกกันเกือบทุกวันนะคะ ทุกวันนอกจากจะไปไม่ได้จริง ๆนะคะ จะไปไม่ได้จริง ๆ นี่คือพักเลยนะคะ พักเลยเพราะว่าแอดไม่มีกลุ่มไม่มีแนวทางอะไร ไม่มีกลุ่มไม่มีเพจอะไรมีแต่อย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็ลงคลิปให้ เอฟ ซี นะคะ ก็ฝากนี่แหละค่ะ ดูคลิปแล้วก็รับชมคลิปแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้แอดเนาะแอดจะได้มีกำลังใจนะคะทำแนวทางปังๆให้ เอฟ ซี นะคะ บางท่านก็ได้ค่าปลาทูนะคะ บางท่านก็ไม่ได้นะคะ ไม่รู้เขาไปยังไงนะคะ คอมเมนต์ถามเลยเอ้ยไปแนวใดการวะสัน <laughs> เอ้ยสอนหนูแนววะสันเออเดี๋ยวเพิ่นก็คอมเมนต์บอกค่ะ ค่อยๆสังเกตนะคะ โอ้ตัววินนะคะ วินในตารางนี่ส่วนมากเข้าดีนะคะ วินสองตัวนะคะ ส่วนมากสายวินนะคะจะจะจะรอดนะคะ วินแบบในตารางหรือว่าสายลูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออวินสามตัวอย่างเงี้ยก็เข้าดีนะคะ ทุกคนแต่ว่าตัวเจาะนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ตัวเจาะเลขชุดไปได้ไหมก็ต้องรอดูแต่ละวันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แอดก็ ไม่ค่อยได้ลงสนามเด้ค่ะ เก่งแต่ทฤษฎีเด้ค่ะ ภาคปฏิบัติตายค่ะ แอดก็เช่นเดียวกันนะคะ มันต้องมีเวลาเฝ้าค่ะ ทุกคนมีเวลาเฝ้ามีเวลาทบเนาะพวกนี้เนาะต้องมีเวลาแบบเออต้องค่อยๆดูนะคะ โอ้ยอย่าประมาทเด้อค่ะอย่าประมาทเด้วันไหนไม่ได้ก็พักผ่อนนะคะ พักผ่อนหวยมีทุกวันนะคะ ทุกคนบ่ต้องเฝ้าบ่ต้องรีบ สายดงสายดาวสายเอ้ยสายดงสายดาวนะคะ ก็พินิจพิจารณากันดูนะคะ ว่าตัวดงตัวเด่นนะคะ มันเข้าดีไหมนะคะ เอาถ้าไม่ได้จริงๆก็สอบถามรุ่นพี่เพิ่นก็คอมเมนต์โลดเอ้ยว่าซั่น <laughs> ใครหมานใครเฮงใครปังบอกหนูแน่ว่าซั่นเอามาดูนะคะ สีลาวเช้าของเรานะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะคะ ให้ไปที่แอดไม่ได้เก็บสถิติเก่าเลยนะคะ รู้แต่ว่าหมานค่ะ วันนี้รู้แต่ เอฟ ซี หมานมากๆเลยนะคะ ก็ดีใจด้วยเนาะอาสีลาวเช้านะคะ วันที่ ยี่สิบ นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ่อพฤษภาคมเนาะหนึ่ง สอง สาม นะคะ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด ในตารางนะคะ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง หก เก้า แปด นะคะ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง หก เก้า แปด เอามาดูนะคะ มาดูดาวดาวเอ่อสายดาวนะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะแอดจะเขียนของวันที่ สิบเก้า นะคะ จะเขียนคืนนี้ของวันที่ สิบเก้า นะคะ ไม่เขียน ยี่สิบ เพราะถ้า ยี่สิบ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็เข้าใจว่าของพรุ่งนี้อีกนะคะ อ่าของคืนนี้ละค่ะ ของคืนนี้มื้อแรกนี่ละค่ะลุ้นลุ้นลาวพัฒนาจบก็ไปสอยดาวต่อนะคะ สี่ ห้า หก นะคะ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า หก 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 เจ็ด เอ้ย สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า นะคะ ก็กลับหัวเอานะคะ ใครจะกลับหงกลับหัวอะไรก็แล้วแต่นะคะโอ้ยสายหุ่นเฮาบ่มีปัญหาดอกนี่เนาะเอาก็หยิบจับกันไปนะคะ ก็จับประกบคู่กันไปในตารางเนี่ยค่ะ ดูเอาเด้อนี่อ่ามีตัวไหนไม่มีไม่บ่แม่นแอดเขียนลวงเขียนเลยบ่นี่นะคะแอดก็ได้อย่างนี้นะคะ งวดนี้ได้อย่างนี้ไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะคะ เปิดทำการวันแรกอันตรายนะคะ อันตรายถ้าสำหรับดาวปกนะคะ ไม่รู้จะจะยังไงนะคะ แต่สำหรับดาวอื่นนี่ปังแน่นอนว่าสันติ <laughs> มันชอบไปดาวอื่นได้แอดว่าสัน เอาดาวปกก็ไปเอาแนวทางเล่นทั้งวันมาเล่นก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวปกแนวทางเล่นทั้งวันนี่โอ้แตกเกือบทุกวันเลยนะคะ โอ้ยแอดเว้าหลายแอดก็เมื่อยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำก่อนค่ะ เอาพอได้พอปังกันไหมนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ มันเป็นแนวทางรวมๆนะคะ ก็พินิจพิจารณากันดูก่อนแนวทางตัวนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งตระกูล วี ไอ พง วี ไอ พี นะคะ ปกตินะคะ แต่มันจะเข้าไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อันนี้สำหรับอันสำหรับแนวทางยิงยาวเลยนะคะ แล้วก็มีเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันนี่แหละค่ะ ตัวนี้แหละค่ะ เป็นตัวชูนะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ นี่คือกำลังวันเลยนะคะ ของทางช่องพรุ่งนี้กำลังวันของทางช่องนะคะ เด่น เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ ถือว่าเลขสูงเลยนะคะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะคะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นะคะ เลขชุดนะคะ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า นะคะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะคะ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นะคะ ทุกคน ในตารางนะคะ เก้าหกหนึ่งแปด นะคะ ศูนย์เจ็ดสอง นะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์แปด เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดแปด นะคะ หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์แปด หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดแปด อันนี้แอดก็จับให้นะคะ ตารางแอดจะจับให้ตารางเดียวนะคะ แต่ว่าสูตรนี้มันชอบไปเอ่อลาวพัฒนา เอ้ย มันชอบไปไอ้นี่นะคะ ไปดาวปกเนาะสูตรนี้แตกดาวปกตลอดเลย แต่วันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง เอาขอให้ปังด้วยจ้ะ ขอให้มันแตกนะคะ พรุ่งนี้ก็แตกกันทั้งวี่ทั้งวันสมชื่อนะคะ สมชื่อแนวทางเนาะ เอฟ ซี สิได้มีกำลังใจนะคะ มีค่าปลาท่งปลาทูค่ากับข้าวแรงทุกวันนะคะ เอาที่ตัวเองพอไหวนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเด้อ มันเป็นแค่แนวทางการคำนวณนะคะ ตัวเลข ตัวเลขที่ได้มามาจากการคำนวณนะคะ แถมมันไม่ระบุเว้ยแต่ว่าแอดว่าไม่ระบุ ไม่ระบุไอ้นี่ ไม่ระบุหวยนี่เราแม่นกว่าระบุหวยอีกนะคะ พอเวลาเราระบุหวยนะคะ หวยนี้ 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 มันชอบไปออกหวยอื่นนะคะ มันไม่ออกหวยตัวเองนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ตรงปกว่ะ ดูแนวทาง ดูแนวทางรัฐบาลไทยไปด้วยนะคะ อัดคลิปอันนี้ไปด้วยนะคะ ใจข่อยคือแบ่งใจได้วะ นี่แหละค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ อ่า เอฟ ซี อ่า โอ้ มือนี้รวยค่ะแอดวาสนา อยากเลี้ยงน้ำทรงน้ำซ่านะคะ ซื้อยาอมให้แอดนะ <laughs> เจ็บ เจ็บคอกรีดหลายแบบนี้ อันเจ้ากรีดหลายหลายขอยย่านจะเจ็บคอวาสนา เอานี่แหละค่ะ เอฟ ซี กับตาหักค่ะ เอานี่เด้อค่ะ ตามนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการสนับสนุนช่องมานะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ เอาปังๆเด้อค่ะ หลังวันพระนะคะ หลังวันพระ ไปแล้วจ้ะ